สวัสดีเด็กๆและก็ผู้ปกครองนะคะ วันนี้เด็กๆก็มาเจอกับคุณครูบุญเรืองไหมทองหรือว่าคุณครูแจ้วนะคะ ในวันนี้เราก็ยังอยู่กันในหน่วยของผักผลไม้กันนะคะ เราเรียนกันไปทั้งหมดแล้วสามเรื่องใช่ไหมคะ นั่นก็คือเรื่องชนิดของผัก รูปร่างลักษณะสีของผัก แล้วก็ชนิดของผลไม้ ซึ่งเด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องอชื่อของผลไม้ไปแล้วด้วยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้ที่คุณครูจะให้เด็กๆได้เรียนรู้นั่นก็คืออรูปร่างลักษณะของผลไม้นะคะว่ามีแบบไหนบ้างอ่ะเด็กๆไปดูกันได้เลยค่ะครูก็ให้เด็กๆนะคะได้เรียนรู้กันในเรื่องของคำคล้องจองกันไปแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้คุณครูมาทบทวนนะคะอ่ะเด็กๆทำตามคุณครูเลยนะคะ จำจี้ผลไม้แตงไทยแตงกวาขนุนน้อยหนาพุทรามังคุดละมุดลำไยมะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแฟงแตงโมชัยโยโหหิว
เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆนะคะ ไปดูผลไม้และก็ลักษณะของผลไม้นะคะ ภาพแรกที่เด็กๆเห็นนั่นก็คือกล้วยนั่นเอง กล้วยนั้นนะคะจะเป็นหวีแล้วก็มีสีอะไรคะเด็กๆ สีเหลืองนั่นเองนะคะอ๋อภาพที่สองนั่นก็คือแตงโม แตงโมจะมีลักษณะเป็นรูปทรงกลมผลใหญ่ๆเนื้อข้างในจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ต่อมาที่เด็กเห็นนั่นก็คือชมพู่นั่นเองนะคะ ชมพู่เด็กๆเห็นสังเกตเห็นอยู่เหมือนอะไรนะ บางคนบอกว่าคล้ายกับจมูกของเราเลยนะคะ ภาพที่เด็กเห็นต่อมานั่นก็คือเงาะ เงาะนั้นจะมีลักษณะนะคะ เนื้อข้างในเป็นสีขาวเปลือกเป็นสีแดง แล้วก็มีขนของเงาะด้วยนะคะ แล้วก็มีมะละกอ คนไหนที่รับประทานมะละกอบ่อยๆนะคะ จะทำให้ขับถ่ายคล่องด้วย มะละกอก็มีสีเหลืองสดใสนะคะ ภาพต่อมาที่เด็กเห็นนั่นก็คือแอปเปิลนะคะ หลายคนชอบกินมากเลย แอปเปิลนะคะ จะมีทั้งสีแดงและก็สีเขียวด้วยนะคะ ที่เด็กเคยเห็นที่เขาขายในตลาดกันใช่ไหมเอาต่อมาองุ่น องุ่นมีลักษณะนะคะ ผลจะมีสีม่วง บางชนิดก็มีสีเขียวเป็นพวงด้วยนะลูกน้ำเป็นลูกเล็กๆ แล้วก็ยังมีส้มนะคะ ส้มจะมีลักษณะสีผิวนั่นก็คือจะมีสีส้มนะคะ เป็นผิวขรุขระนั่นเองแล้วก็มีลูกเชอรี่นะคะ เด็กๆหลายคนก็ชอบกินมากเลยนะคะ เชอรี่สีอะไรคะ สีแดง น้อยหน่านะคะ น้อยหน่านั้นเปลือกของน้อยหน่าจะมีสีเขียว ส่วนเนื้อข้างในนั้นจะเป็นสีขาวนะคะ ส้มโอ ส้มโอผลใหญ่ๆนะคะ เปลือกจะมีสีเขียว ส่วนเนื้อข้างในที่เด็กเคยกินนั้นจะมีสีขาว มีลักษณะเป็นทรงกลม สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่สีแดงนะคะ เด็กๆชอบกินมากๆ คุณครูแจ้วก็ชอบกินมากๆเหมือนกันนะคะ ต่อมาอะไรนะ มังคุด มังคุดเปลือกจะมีสีม่วง เนื้อข้างในของมังคุดนั้นจะมีสีขาว สวรสนะคะ สวรสนะคะ เป็นผลไม้ที่ช่วงนี้คนจะนิยมรับประทานมากเลยนะคะ เม็ดของสับปะรดนะคะ ช่วยในการขับถ่าย ต่อมาเลยนะ ลิ้นจี่ มีลักษณะผิวขรุขระนะคะ แล้วก็ยังมี ทุเรียน ทุเรียนเป็นพืชเศรษฐกิจราคาค่อนข้างสูง แต่ก็เด็กๆหลายคนก็ชอบรับประทานใช่ไหมคะ เนื้อข้างในสีเหลืองอร่อยเลย ภาพต่อมาคือฝรั่งนั่นเองนะคะ ฝรั่งนั้นจะมีผลเป็นสีเขียว พอเราแกะออกมาข้างในนั้นก็จะมีทั้งสีเขียวแล้วก็สีขาวด้วยนะลูกนะ ลำไย เปลือกสีอะไรเอ่ย ลูกกลมๆเป็นพวงนะคะ สีน้ำตาล ต่อมาสับปะรดนะคะ สับปะรดเป็นลูกใหญ่ๆเลยนะคะ ที่เด็กเห็นนั้นเนื้อข้างในก็จะมีสีเหลืองหวานหอมน่ากิน ต่อมาลูกระกำค่ะ เด็กๆหลายคนก็อาจจะชอบกินนะคะ มีทั้งระกำเปรี้ยวแล้วก็ระกำหวาน ต่อมาละมุดค่ะ ลูกละมุดมีลักษณะนะคะ เป็นรูปทรงรีๆนะคะ แล้วก็หวานหอมชื่นใจเลยนะคะ ต่อมานะคะ เด็กๆหลายคนชอบกินตอนเที่ยงๆนั่นก็คือมะยมนั่นเอง มะยมนั้นจะมีรสชาติที่เปรี้ยวด้วยนะคะ แก้วมังกรหวานหอมอร่อย แก้วมังกรนะคะ คุณครูก็ชอบกินเนื้อในของมังกรก็จะของแก้วมังกรก็จะมีลักษณะเป็นสีขาว ต่อมาขนุนค่ะ ขนุนลูกใหญ่ๆนะคะ บ้านใครปลูกไว้นั้นอร่อยมากๆเลยนะคะ ขนุนเป็นพืชที่ดีมากเลยเป็นมงคลกับบ้าน เอาต่อมาทับทิมเนื้อข้างในจะเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ มะขามมีทั้งมะขามเปรี้ยวแล้วก็มะขามหวานนะคะ ก็สามารถนำมารับประทานสดหรือเอาไปใช้ในการทำกับข้าวได้ด้วย ต่อมามะปราง มะปรางก็มีทั้งเปรี้ยวแล้วก็ทั้งหวานด้วยนะคะ ลูกจะมีลักษณะเป็นสีอะไรคะ สีเหลืองนั่นเอง ภาพต่อมาก็คือมะเฟืองนะคะ มะเฟืองมีรูปร่างลักษณะที่มีสีเขียว
สำหรับกิจกรรมสร้างสรรค์ที่ครูจะให้เด็กๆทำในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ การพับสีน้ำตามจินตนาการนะคะ คุณครูได้เคยสาธิตไว้ให้เด็กๆกันได้ดูกันไปแล้ว เพราะฉะนั้นเด็กๆก็สามารถทำได้แน่นอนนะคะ ทบทวนหน่อย นั่นก็คือเราก็เอาสีน้ำไปละลายน้ำใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็ใช้พู่กันหรือใช้ช้อนก็ได้นะคะ ตักสีลงมาให้วางสีให้อยู่บนกระดาษใบนี้ใช่ไหมคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็พับโดยที่เราจะพับแบบนี้ก็ได้ หรือเราจะพับ แบบนี้ก็ได้นะคะ ตามจินตนาการของเด็กๆเลย แต่ว่าก่อนที่เด็กจะใช้สีพับนั้นเด็กๆจะต้องดึงกระดาษออกมาก่อนนะคะ อย่าทำในขณะที่กระดาษนั้นมันมีอยู่หลายใบ ไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยวมันจะไปเปื้อนติดใบอื่นนะคะ แล้วเราค่อยมาไม่กลับเวลาส่งกับคุณครู
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ